สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
สบายพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้พี่ทางเกาหลีคือเก่าเนาะพี่น้องเอาหมากโมมา ให้เพิ่นผู้ที่ยังบ่ทันได้กินเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้กินจักเทื่อหมากโม เอาเขามาแจกให้เพิ่นพี่น้องแล้วก็ยังอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย
เอากระสอบขึ้น
มากับสาวจ่อยพี่น้อง เดี๋ยวเสียน
แล้วกินหมูให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าจะจะเท่าอย่างจังได้และจะลดกันเด้อ
ให้น้ำ
สมัครนี่บ่พอเด้อพี่น้องเด้อสิบ่เอาไปสอบเด้อ
<laughs> พี่จ่อยมันบ่พอกินว่าใจแต่หนาวเมื่อมันมันกินหลายค่ะ
แล้วจะ
พี่ทางเกาหลีเพิ่นซื้อแล้วก็ให้มาแจกผู้บ่ทันได้กินเอื้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่แจกหมูเนาะ
เพิ่นก็
ขอให้ร่ำรวยๆกว่าเก่าเด้อ
เพิ่นก็เป็นคนไทยคือกันกับพี่นั่นล่ะ
ว่าภาษาใต้แบบ
เออเว้าเลยตามสบายพี่
ขอขอบใจเด้อที่ซื้อบะหมี่มามอบให้น้องจินดาขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ รถคนจะลงไปทางจะไปเดินค่ะโ
โอ้สาธุเนาะ
เอา
คำอวยพรเพิ่นพี่น้องเอ้ย หมากโมก็สิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เด้อเอื้อย
ซับกันเนาะ
ดย
อืมสับกันเฮ็ดจั่งใดหมากโมมันบ่งาม แต่เพิ่นก็อยากซื้อซอย
อืม
เพิ่นก็อยากซื้อซอยเนาะอยากแล้วก็อยากมาแจกให้ผู้ยังบ่ทันได้กิน
โดย
เดี๋ยวเราสิย่างไปเรือนหลังน่ะเฮ้ยไป ไปเบิ่งยายแตไป
จักอยู่บ่อยู่ใครใครจะบ่อยู่
จักอยู่บ่อยู่คันบ่อยู่แล้วก็ เห็นแต่ ฝากรถแหน่เด้อเอื้อยคราวหนึ่งเด้อ
ขอบใจเด้อ
จ้า ฝากรถแหน่จ้าคราวหนึ่ง ตะกี้ว่าสิเอามาให้เรือนหลังนี้นำพี่น้องเด้นี่แต่ว่า เลาอั่นย้ายไปอยู่อั่น เรือนลูกสาวเลาล่ะพี่น้อง
ลูกสาวไปไทย
เออลูกสาวไปไทยแล้วไปอยู่เรือนลูกสาวก็เลย บ่เห็นเลาเนาะ บ่แล้วก็เรือนหลังนั้นแหน่พี่น้องบ่รู้ว่าสิอยู่เรือนหรือบ่ เรือนไผซะหลังนี้เฮ้ย ย่างไปดูหา
แต่ แต่ เสี่ยว เฮ้ย
มาหาเอิ้นเอิ้นเสี่ยวตัวเว้ย
เสี่ยว เฮ้ย
เห็นเกิบอยู่
เออใช่หรอกคือว่า
ล็อกประตูเฮ้ย
อืม
อดอีกแล้วพี่น้องหาบ่เห็นเรือนหลังนี้ก็
อืม
สงสัยไปหาอยู่หากินแล้วนี่
อืม
บ่มีไผอยู่เรือนแล้วนี่
พี่น้อง
อืม
น้องน้องเจ๊คูณพี่น้อง
เฮ้ยอั่นเรือนไผซะหลังนี่
เฮ้ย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  ยายเฮ้ยแต่ยก แต่อยู่บ่
บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ก็ แล้วจั่งว่ากันใหม่เนาะ ไปต่อพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่เด้หลังจากที่เฮาลบออกมาเนาะพี่น้องเนาะมาให้อันสาวจ่อยเพิ่นเลือกหมากโมพี่น้องเอ้ยนางเลือกเองนางพี่น้องลูกละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเอ้ยในลูกใหญ่กว่าหมู่ถือว่าแม่สวนมาเลยแหล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มา น้อง
อันนี้พี่ทางกรุงเทพซื้อให้โต
ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เอ้ยร่ำรวยกว่าเก่าด้วยเด้อ
อืม
เฮงๆปังๆจ้า
อืมเหมือนเลียลิ้นรั่วๆหรือว่าจักอยากกินได้ตายหนาวเอ้ยโอ้ยดีใจ
น้องมาพ่อพี่น้องน้องมาพ่อดีใจตื่นเต้น
<laughs> อยากได้อีกบ่
แม่แม่จะสั่น
<laughs> มันจะกินหลายได้ตายหนาว
อ่าปีมือสองหมาสองหมาพี่น้องเอ้ย
คันพี่น้องเว้าแท้ได้คันของมักนะกินมันมันบ่เบื่อจักเทื่อเฮ้ย
แม่
ผ่าแล้วก็ใส่ตู้เย็นกินอู้ยแซ่บมึงเอ้ย
แม่กินแค่จะกินมื้อมื้อมื้อเรื่อยจนบ่ได้กินฮอดข้าวแรงกินมื้อกันแล้วเฮ้ย
อืม อืม
ของหมักได้ กับมามาทุเรียนคือกัน
อืม อืม
มาทุเรียนกับของหมัก
เก็บหมากโมกันให้พี่น้องเอ้ย เนาะซาซุยก็สิขอเว้าแล้วก็ขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าหน่วยมันเล็กหน่วยมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาขายก็ขอโทษขออภัยนำเบิดสุผู้สุคนเนาะที่หน่วยหมากโมมันบ่งามบ่หยังหั้นแหละเนาะ แต่ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่ซื้อซอย
อ่า
แล้วก็เฮ้ย
ห้างกับ เออ
มึงน่ะได้รับข่าวดีอีกเด้อเฮ้ย
ห้างกับบ่ฮู้ก็มันเฒ่ามันหน่วยเฒ่าเนาะบ่ตีไปเนาะของค้าของขายเนาะ
<laughs> แม่นอยู่
แม่นเออ
แม่นเฮ้ยของขายของขายแต่ว่าเองก็
ถ้าเป็นแบบหมู่ว่าได้ก็เออมันน่าจะเอาเด้อจังคือเนาะเออมันบ่แม่นพี่น้อง
เพิ่น อืม
ห้างกับบ่จักว่าแบบมันน่าหรือว่ามันเหี่ยบ่
เอาแล้วก็อันนี้ของพี่ทางเกาหลีเฮ้ยฝากเงินมาให้โตหนึ่งพันบาท
ห้างก็สิ เออ ขอบคุณหลายเด้อเอ้ย
เฮ้ยมึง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 ได้เงินเลยเนาะเฮ้ยเนาะอ่ะยิ้มยิ้มให้ยิ้มงามๆอืม
ตื่นเต้นพี่น้อง
มันได้เงินหนึ่งพันบาทพี่น้องมื้อนี้
ก็ได้ยิน ปาลินบนมันโพนพี่น้อง
อืม
แต่เขาน้ำยาเราหาย
โอ้ยเราก็
เออเราหายแบบว่าเราซื้อซื้อยาซื้อกินซื้อเอาไม้
อืม อืม อันโตโตบ่อยากไปนำหมู่บ่บุญนั่นปากแซงนี่นะ
เออ ไปอยู่อ้าวไม่ได้เคี่ยวหาคาราบริจาคหาว่า
ค่ารถบ่ได้จ้างเฮ้ยเสียแต่ค่าเรือหกสิบบาทอีแต่หนาวมึงนอกจากว่ามึงอยากไปกินอันอื่น
ก็จะขาเรือ หกสิบบอกเธอทราบว่า
มึงเออโตก็กินจัก
หกสิบ
สองสามร้อย ประหยัดเอานำซะเด้อคันอยากไปกัน
แม่กับพระเจ้าแล้วเออ
ว่าพื้นเนาะพี่น้องมันก็บ่ก็ก็บ่ได้เว้าเหยียดเว้าหยังเนาะพี่น้องเว้าตามความจริงเนาะมันก็บ่ว่าไผดอกพี่น้อง
แม่ ครับ แม่
ไปอั่น หมอก็อยากไปเที่ยวอยากไปบุญแหล้วเนาะแบบ
แม่
อยากงามอยากหยังหั้นแหละเนาะพี่น้องอีกอย่างหมอก็เป็นกะเทยแต่เราผู้เป็นแม่หญิงเป็นคนธรรมดาก็ยังอยากไปเล่นอยากไปเที่ยว
แม่ ส่วนหลายกระเทยมันสิโกฮอดแม่นยิงพี่น้อง
กลัวบ่เฮ้ย
แม่น
เครื่องสำอางโตก็กลัวบ่เฮ้ย
เครื่องสำอางใส่แมวดาหัวดา แล้วก็ซื้อสินมาหนุ่งพี่น้องเอ้ยเออเราหา
<coughs>
มาหาว่าความใจหมักเนาะเป็นใจใจหนุ่งว่ะ
อืม
แต่แต่มันสิเป็นเนาะเออมันมันห้ามได้เนาะพวกกระเทย
อืม เออไปก็สิเป็นหยังคันโตอยากไปบุญอั่นนำแม่ใหญ่เขียวก็ค่ารถน่ะบ่ได้เสียมีแต่เสียค่าเรือ
อืม อืม
โตก็ แพงไว้นำเงินไว้ไปบุญบ้านโพนตั้งพันหนึ่งอะเด้เฮ้ย
แม่น เมื่อโพด แพ้ว่าแต่สามร้อย
อืม
เออ
เดี๋ยวฮอดมื้อแล้วจังไปเฮ้ย
อืม
บุญปักแซงมันก็ต่อกันมันก็พร้อมเดียวกับบุญวัดบ้านโพนพี่น้องเฮาบ่เคยไปจักเทื่อแม่ยายเขียวเราสิไปเราบ่ให้เสียค่ารถค่าล่างก็เลยพากันลูมไปแต่ว่าพี่น้องคันได้ไปเนาะพี่น้อง
แม่น อืม ถ้า ถ้าเสียก็สิเสียพี่น้องอืม
<laughs>
แต่ก็ปีครับไปรับหรือบ่คือเสีย
ตัวอยากไปเห็นบ่เฮ้ย
มีแต่ละ อืมมีมีแต่ละซื้อให้กินหยัง
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่ทางเกาหลีที่อุดหนุนหมากโมแล้วก็ฝากเงินมาให้สาวจ่อยแล้วก็
ขอบคุณหลายเด้อ เออ
ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
กินดำนากับรับจ้างกับบ่แล้ว
อืมถึง
กับพอได้ใช้พี่น้อง หมูจ้างกับปลาสองร้อยอืม
อืม
โลกากับ ลูกจ้างก็ได้ได้หาสิบมาทอืมแล้วเขาจะเอาไปปัก
มีแต่เฮาสิเลือก เลือกออกเนาะพี่น้องเลือกเลือกส่วนที่เพิ่นซื้อแล้วออกเพราะเฮายังบ่ทันเลือกเด้พี่น้องบ่ใจมามื้อแลงจั่งสิเลือกเนาะพี่น้องว่าเหลือเท่าใดเหลือเท่าใดเนาะ
ครับครับ
กั้นใจคือกันพี่น้องเอ้ย กั้นใจยังติกั้นใจแบบว่า <laughs> กั้นใจอยากให้มันเหลือแล้วก็พอได้ให้ยายแปร
อืม
ได้ใช้หั้นนะพี่น้องแบบ เหลือทุนเหลือหยังมันหั้นนะพี่น้องก็พอได้ใช้ได้หยัง
อืม
คันมันทุนมันบ่อันนั้นเนาะมันก็สิได้ใช้น้อยโอเหนามึง จักสองพันสามพันก็ยังไคเนาะพี่น้องว่าเพิ่นน่ะมันเหลือหั้นนะพี่น้องก็พอได้ให้
แม่น
ยายแปรได้ใช้ได้จ่ายกับผัวเพิ่น
มัน ถ้าได้เธอก็ยังดีเลยพี่น้อง
อืม ขอบบุญขอบคุณเนาะแล้วก็ ขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องคันหมากโมมันบ่สุกหน่วยใดก็ดี แต่ก็ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นซื้อซอย เฮาก็บอกเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็เต็มใจซื้อซอยญ้อนว่าอยากซอยหั้นแหละพี่น้อง
ใช่
แม่นญ้อนว่าอยากซอย
อืมอืมส่วนผักเนาะ
อืม
อืม
ก็ยังหลายเติบอยู่เพื่องกันเด้นะ
อืมยังไงแล้วดิ
มันเป็นชั้นเป็นชั้นเด้พี่น้อง ข้างนั้นก็ต่างหาก
ไอ้แปลว่าบ่บ่เครื่องแล้วบ่ซั่นยังแล้วว่ะ
ยายแปรถามบ่
อืม
แต่ว่าใจจดใจจ่ออยู่บ่จักเฮ้ย
ฮะ มาน่าจุดตรงยากกับว่าต่างหาก
ถ้ามึงขับรถไถเป็นหยังหวานเฮ้ยกูใช้มึงขับรถไถพาไปขายตลาดนั่นตลาดนี้
อืม ครับผมเป็น
เอออันนี้รถพอดีรถไถสิดีดมึงตาย
เออ
กูก็สิมาเป็นโทษเป็นหนี้อีกเสียค่าหัวให้มึงอีก
อืม
พอดีเงินบักโม่กูก็สิบ่ได้ <laughs> สิว่าให้รถดีดมึงตายอยู่แถวนี้
ได้ตลอดตลอดเออ
ตายเน่ามึง
รับสักเพชรแต่นั่นท้าย
วันนี้ก็ นี่นะพี่น้อง สุกเบิดอันนี้นะแต่ว่ารูปร่างมันก็บ่ค่อยสิงามปานใดเนาะพี่น้อง
อ่ะอ่ะ การ
อือรูปร่างมันสิบ่ค่อยสวยงามปานใดแต่มันก็สุกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ สุกอยู่ดอกพี่น้องเพราะอันนี้หมอเหี่ยวตายคักปะยังเลยนี่นี่ สุกพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่สวยบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะรูปร่างก็ดี ขายไปแหละพี่น้องซ้ำมันเบิดเนาะ ก็มีผู้มาซื้ออยู่เรือนอยู่ได้แหละพี่น้อง อีหยังวะอันนี้ คือเป็นแนวนี้อันนี้ เพื่องนี่นะ ผู้มาซื้ออยู่เรือนก็มีอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่หลายเนาะ ผู้หนึ่งสองคนนี่แหละ <laughs> เขาเจ้าผ่านมาเห็นแล้วเขาเจ้าก็ซื้อ
อืม น้อย
อืม เฮ้ย
อืม อืม
หมากใหญ่ก็ใกล้อยากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะมันบ่หลายปานใดเนาะหน่วยว่าสิคือๆก็ดิ
จุดหน่วยกลางตัวหนึ่ง
อืม มันก็เบิดใหญ่ในสวนเต็งก็ส่ำนี้แหละเอ้ย
อืม
บ่มีหน่วยใหญ่เฮ็ดแนวใดแล้ว อืมสุกเบิดแหละพี่น้องเอ้ยนี่
อืม มันห้ามสิ
เหลื่อมๆเหลี่ยมๆนี่
โอเค
นี่หมกโม่ก็มีเท่าเขตนี่ไปแล้วนี่
อืม
กับม่อนนี่นี่
โอเคครับ
อืม
ก็จะถึงแล้ว
ว่างเศร้าหาได้ใส่บาตรแรงมืออื่นก็เบิดชิ้นแจก
มื้อวันศีลเด้
อืมมือนั้นชิ้นในประเจกลูก
ชิ้นใหญ่วะ
หึ มื้อวันศีลใส่บาตรอยู่ยาย
บ่ออกแห้งแปดคำ
ชิ้นชิ้นใหญ่ปะ
บ่ได้ใส่บาตรนะมื้ออื่น
บ่แห้งแปดคำ
เอาพี่น้องเอ้ยเราสิไปแจกหมกโมต่อก็ส่ำนี้แหละขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง
เจน
ไปเจก
คันไผอยากอุดหนุนก็ยังอยู่เด้อพี่น้องยังว่างอยู่เด้อหมากโม
ไปเจกเขาว่าไปนั่นแหละเขาขึ้นให้ยังพอเต้า
ว่างลาเติบอยู่อุดหนุน
ยังว่างอยู่จ้า
ยินบ่นั่ง
เฮ้อ